สวัสดีครับผมเม้งบางมดครับพร้อมพิธีกรคู่หูนะครับคุณอ่างเถิดเทิงครับ
ครับสวัสดีครับผมอ่างเคิงเดิงเดิง
ครับ
อ่า
วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ
ยังเคยครับ
วันนี้ผมจะมาพูดถึง วัตถุมงคลครับ ของหลวงพ่อโอภาสีนะครับ
โอ้ ได้
รุ่นสุดท้ายนะรุ่นครุฑแบกเสมา
โอ้โห
นะครับนะว่าความเป็นมาเป็นยังไงนะครับนะถึงจัดสร้างเหรียญของ รุ่นที่4 ครุฑเส้มาเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ
โอ
นะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวรอก่อนอื่นแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอดูเหรียญนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้ามีคนส่งเหรียญมาให้ผมดูนะครับ
โอ้
เป็นเหรียญครุฑแบกเสมานะ
โอ้
แท้ครับนะครับ
ได้ไหมครับ
ก็ เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายนะเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะขึ้นรูป
โอ้โห
ให้ดูแล้วกันนะ
โอ้นะครับ
ครับ เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะพี่อ่างครับ
ได้เลย ครับ
ในปี2498นะ พอดี หลวงพ่อประศรีนะครับ ก็ได้ <coughs> เรียก นะครับคุณสนิทนะครับคุณสนิท นะครับ วชิระสารนะครับอันนี้ต้องขออภัยนะครับที่เอ่ยนามนะเพราะว่า
โอ้ ได้ครับ
เป็นการศึกษาวัตถุมงคลพ่อศรีและก็ เผยแผ่บารมีหลวงพ่อโอภาสีเท่านั้นนะครับนะครับ
ได้ครับ
ก็หลวงพ่อเนี่ย ได้ ดำริสร้างเหรียญ ปี2498เขาเรียกครุฑแบกเสมานะ
โอ้
ก็ได้ เรียก คุณสนิทนะครับนามสกุลวัชิระสารนะครับนะว่า หลวงพ่อเนี่ย บอกคุณสนิทบอกว่าจะจัดเหรียญ รุ่นที่
โอ
4นะ
้
ก็พา คุณสนิทนะครับ ไปดูว่ารูปแบบจะเป็นอย่างนี้นะ ก็ไปดู ครุฑนะครับครุฑอยู่ที่ด้านริมน้ำ
โอ
นะ
้
ว่าข้างบนเนี่ยจะเอาเป็นครุฑนะครับก็พา คุณสนิทไปดูว่าเอาครุฑเป็นรูปแบบนี้นะเสร็จแล้วพอดูเสร็จแล้วก็พาคุณสนิทไปที่ดู เสมา ว่าเสมาเป็นลักษณะเนี้ย นะก็เอาข้างบนเนี่ยเป็นเสมา แล้วก็ ด้านล่างของเสมาก็เป็นครุฑ นะแล้วก็ด้านหลังก็จะมียันนะ
โอ
ครับนะ
้
ก็จะมียันนะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นะ คุณสนิทเนี่ยพอได้ไปกับหลวงพ่อดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณสนิทก็ถาม หลวงพ่อโอภาสีว่าหลวงพ่อ ทำไม ปกติเนี่ยทุกเหรียญนะจะมีรูปหน้าของหลวงพ่อ
ได้
แต่ทำไมเนี่ยรุ่นสุดท้ายเนี่ย ทำไมเนี่ยหลวงพ่อถึงไม่เอารูปหลวงพ่อขึ้นทำไมให้ใช้
โอ
ด้าน เป็นครุฑกับเสมานะครับครุฑกับเสมานะหลวงพ่อบอกว่า เนี่ยสร้างเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วพอสร้างเสร็จหลวงพ่อก็ยังไม่อยู่
โอ
พอคุ้ณสนิทนะได้ฟังหลวงพ่อแบบนี้แล้วก็ตกใจ
โอ้โห
นะก็ตกใจว่าเอ้าหลวงพ่อทำไมสร้างเหรียญรุ่นนี้เสร็จแล้วทำไมหลวงพ่อจะไม่อยู่ล่ะ หลวงพ่อก็เลยตอบคุณสนิทว่า จะมีคนในนี้มนต์หลวงพ่อไปต่างประเทศ
โอ
นะค้รับไปต่างประเทศนะครับ นั้นคุณสนิทเนี่ยก็ไม่ได้เอะใจอะไร ก็ไปจัดสร้างเหรียญนะ จัดสร้างเหรียญมา
อืม
นะครับจัดสร้างเหรียญเนี่ย 12,000 เหรียญนะครับ12,000 เหรียญเนี่ย ก็มาให้หลวงพ่อ หลวงพ่อดูแล้วบอกว่า เหรียญรุ่นนี้ สุดยอดละหลวงพ่อ จะ หลวงพ่อเนี่ย ก็ได้นำเหรียญพวกนี้ใส่ผ้าขาว
โอ
นะ
้
รู้สึกว่าจะ2 ห่อ นะก็ เอาขึ้นไปที่บนกุฏิหลวงพ่อ
โอ้
พอหลวงพ่อปลุกเสกเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ลงมานะปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะ พอหลายวันเนี่ย ก็คุณสนิท ก็มาหาหลวงพ่อหลวงพ่อวันเนี้ย เหรียญรุ่นเนี้ย ติดตัวไว้ดีนะเพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยได้ฐานจิตปลุกเสก
โอ
นะแล้วก็
้
มีพุทธคุณครบทุกอย่างหลวงพ่อบอกรุ่นเนี้ยดีที่สุด
โอ้โห
นะก็แจกจ่ายให้กับชาวบางมดหรือที่อื่นที่มานมัสการหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะแจกนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้น
Okay.
ผ่านไปนะรู้สึกว่าจะจัดสร้างในเดือนกรกฎานะเสร็จภายในเดือนกรกฎานะ2498พอมา
โอ้
ถึง เดือนตุลาคม นะในปี2498ในวันที่31ตุลาคม
โอ้โห
2498นะครับหลวงพ่อได้ละสังขารนะครับนะ ได้ละสังขารนะ แล้ว <coughs> หลวงพ่อก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยตามที่ท่านดำริไว้ครั้งแรกว่าสร้างเหรียญนี้เสร็จแล้วหลวงพ่อจะไม่อยู่ละ
เหรอ อืม
คำว่าไม่อยู่นะครับความหมายก็คือหลวงพ่อ ไม่ได้กลับมา ก็คือละสังขารนะครับนะละสังขารไปในวันที่31ตุลาคมเวลา
อืม
7 โมงเช้าหรือไงเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้โห
พอ พอท่านละสังขารไปแล้วเนี่ยนะครับ สรีระก็ยังเก็บไว้อยู่นะ จากวันนั้นถึงวันนี้และปัจจุบันนี้ก็ยังเก็บสรีระของหลวงพ่อโอภาสี
ยัง ได้ครับ
อยู่นะครับอยู่ที่ศาลาจุฬามณีนะครับก็คืออยู่ในศาลานี้นะครับ เนี่ยศาลานี้นะครับ นะเพราะฉะนั้น อันเนี้ยคือความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโอภาสี นะครับนะ ส่วน เหรียญที่สร้างมาเนี่ยนะ มันมีความหมายนะครับ นะ ครุฑก็คือมหาอำนาจนะราชการหรืออะไรก็แล้วแต่นะพกติดตัว
ได้ครับ ต้องมีหมด ขนาดแบงค์ยังมีคุก
นะก็เป็นมหาอำนาจนะครับแล้วก็ค้าขาย นะโชคลาภมีหมดนะคือในเหรียญปี2498ครุฑแบกเสมาเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโอภาสีเนี่ยนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านใดนะครับที่อยากจะมาวัดหลวงพ่อศรีหรือ จะมากราบนมัสการหลวงพ่อศรีนะครับเรียนเชิญได้ทุกวันนะครับ นะ
คงเยอะมากเลย
เยอะครับ
ยิ่งไปเสาร์อาทิตย์นี่เยอะ
โอ้ไม่ต้องห่วงนะครับเยอะมากนะครับเพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อศรีไม่มีเยอะนะครับนะที่เรายังไม่ได้นำเสนอนะแต่วันนี้ผมนำเสนอเรื่องของครุฑแบกเสมานะครับ
ได้ครับ
ถ้าได้ดำริไว้แล้วก็ท่านใดเป็นผู้จัดสร้างนะครับจำนวนการสร้างกี่เหรียญ นะครับเพราะนั้นวันนี้ผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับนะในเรื่องของการจัดสร้างเหรียญนะครับนะต่อไปแล้วก็ ต่อคลิปต่อไปนะ
ได้
ครับ เราก็จะพูดถึงเหรียญ2497เหรียญมีราวบันไดกับไม่มีนะครับคอยติดตามนะครับ
โอ้ โอ
ถ้าท่านชอบค้ลิปนี้นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ
นะ แล้ว ดิ้งดิ้ง
อย่าลืมแล้วกันนะครับนะเพราะว่า
นี่นะครับ โอ้โห
ในเรื่องของสายพ่อศรีเนี่ยนะครับยังมีเยอะนะครับนะแล้วก็ วัตถุมงคลเนี่ยที่ ไม่ใช่เฉพาะเหรียญนะ
ได้ฮะ
ยังมีอีกมากมายนะครับเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ย
ได้ฮะ
นะครับผมก็พยายามที่จะศึกษาแล้วก็ค้นประวัติว่า อันนี้ของใช่ไหมของพ่อศรีนะครับ
อย่างลุงนี้ก็คงสนใจ มาดูได้ไหมครับ
ก็ ถ้า วัตถุมงคลนะครับท้องตลาดทั่วไป
นะ
ยังมีนะราคายังไม่แรงนะครับถ้า
โอ้
ผู้ที่อยากจะได้หรืออะไรนะครับนะก็ลอง เดินดูแถว
เออ
สนามพระหรือ
สนามพระเนี่ย
ร้านพระดูนะครับนะผมว่ายังมีหลงเหลืออยู่นะครับนะครับเพราะนั้นเนี่ย วันนี้ผมก็ได้เล่าเรื่องของ วัตถุมงคลนะครับรุ่น4นะครับ
ลุงดีฮะ
เป็นเหรียญครุฑแบกเสมารุ่นสุดท้าย
ได้ฮะ
นะครับ นะแล้วก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรที่มากมายนะ
ได้ครับ
เราเองก็พยายามศึกษาเพราะหลวงพ่อภาษีเนี่ย
โอ้โห
คือเทพเจ้าแห่งอโศกบางมด
ประวัติ เยอะเลยครับ
เยอะนะประวัติเยอะมากนะครับผมก็พยายามที่จะนำข้อมูลนะที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้กับ ผู้สานิชนนะได้รับทราบทั่วไปนะว่าประวัติมาเป็นยังไงนะครับนะวันนี้ เราต้องลาไปก่อน
ได้ครับ
ไว้พบกันใหม่ดีกว่านะพี่อ่าง
อ่านนะครับ
นะครับ วันนี้ผมเม้งบางมดนะครับพร้อม
ผมมาเยอะเลย
พิธีกรนะครับอ่านเถิดเทินนะครับ
ครับ
ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืม